รถสวยโดนใจวันนี้ปรับราคาออกรถศูนย์บาทลดแรงมากๆครับ กับ Nissan Almera หนึ่งจุดสองV Auto ปี สองพันสิบสี่ เป็นตัวหน้า Minor Change แล้วนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง ประวัติมือเดียวแท้ๆ คู่มือครบนะครับ ช่วงล่าง firm ๆเกียร์ขับดีมากๆ วันนี้ปรับราคาเหลือเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญนะครับ ออกรถศูนย์บาท ส่วนใครติดแบ็คลิสอย่างไรก็ออกศูนย์บาทครับเพื่อนๆ คันนี้จัดพิเศษให้กับคนที่ประวัติดีและไม่ดีออกได้ง่ายๆเลยทีเดียวครับ รถจอดอยู่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ครับเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ไกลรีบเลย จองผ่านร้านเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท นัดหมายการรับรถคันนี้ได้เลย เดิมทีคันนี้นะครับเปิดในราคาอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะเพื่อนๆ วันนี้ตลาดรถมือสองเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะลงมาพอสมควร ดังนั้นจึงมอบความสุขให้กับลูกค้าที่อยากได้รถมือเดียวป้ายแดงสวยๆ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบสี่ ครับ และทีมการออกรถง่ายๆที่นี่เลย ช่วยให้ผ่านได้อย่างง่ายๆนะครับ ใครสนใจนะครับที่จะออกรถคันนี้ต้องรีบครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอีกแล้วนะครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับจากส่งรถทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว จัดไฟแนนซ์ก็ได้ทุกจังหวัดครับ มาพูดคุยกันครับ รับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้เดิมทั้งทุกอย่างครับน็อตก็ยังเดิมนะครับ ไม่ขยับแม้แต่ชิ้นเดียวครับ ใครสนใจตัว Minor Change คันนี้ต้องรีบเลย ท็อปสุดๆ ชุดแต่งสวยๆ หล่อๆ แม็กลมดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจโทรมาเลยครับ ขอคนพร้อมนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ